การพูดว่าเป้าหมายสูงสุดของ Atomy คือการเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้า มันไม่ใช่คำพูดทั่วๆไปนะครับ ผมเขียนเรื่องไร้สาระที่ว่าผมจะกระจายสินค้าไปทั่วโลก ผมจะทำให้ทุกๆการกระจายสินค้าต้องดำเนินการผ่าน Atomy ลงไปในนั้นครับ ซึ่งใน Atomy มีเรื่องเล่าขานว่า แม้จะพูดเรื่องไร้สาระมันก็จะกลายเป็นจริงครับ ผมขับรถคานิวอลมือสองราคา แปดหมื่น กว่าไป แล้วก็พูดเรื่องไร้สาระว่าเราจะก้าวไปสู่ระดับโลก และถ้าคุณเป็น Imperial Master จะเอารถมายกเงิน สามสิบ ล้านให้เลย ซึ่งเรื่องพวกนั้นก็เกิดขึ้นจริงครับ คนที่ฉลาดพูดกับผมแบบนี้ครับ ท่านประธานมีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินไปอเมริกาหรือเปล่าเถอะ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าผมได้มาที่อเมริกาและจัดงานสัมมนาของ Atomy อยู่ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้มาจัดงานสัมมนาและยืนอยู่ตรงหน้าทุกคนแล้วครับ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน นี่คือกัปตันของ Atomy ท่านประธานปาร์คฮันกิล ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของยุค เอ ไอ คืองานจะหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วคนเหล่านั้นจะไปอยู่ที่ไหนและทำอาชีพอะไรล่ะ มีที่เดียวเท่านั้นที่คุณสามารถมาได้ครับ นั่นคือเราต้องมาที่ Atomy ที่มุ่งมั่นจะเอาชนะ Walmart และ Amazon ครับ การเขียน Blind Scenario ไม่ใช่การเขียนสิ่งที่จะเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งที่สามารถเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ทำมันได้แล้วเราก็ไม่กลายเป็นผู้สำเร็จหรอกครับ เราต้องท้าทายกับสิ่งที่มีความเป็นไปได้ต่ำมากๆต่างหากครับ เราต้องเชื่อมั่นในความคิดที่ว่าเราอาจจะมีความเป็นไปได้สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และจดจ่อกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้น แล้วมันจะกลายเป็นเส้นทางของผู้สำเร็จครับ แม้แต่ตอนนี้ผมก็กำลังพูดเรื่องไร้สาระอยู่นะครับ เวลาที่ผมพูดเรื่องไร้สาระว่าจะเอาชนะวอลมาร์ทจะเอาชนะอเมซอน ผมไม่ได้พูดออกไปเพราะมีความมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็แค่พูดมันออกไปเท่านั้น การที่จะสำเร็จใน Atomy มีแค่ปากเพียงอย่างเดียวก็พอ ผมเองก็สร้างบริษัท Atomy ขึ้นมาด้วยลิ้นนี้เพียงลิ้นเดียวครับ ทิศทางที่ลิ้นของคุณขยับจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของคุณนะครับ แม้ในใจเราอาจจะคิดว่าฉันไม่มีทางเป็น Imperial ได้แน่ๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉันจะหาเงินเดือนละสามล้านได้ยังไง แต่ถ้าเราเกิดความคิดขึ้นมาว่าอาจจะมีความเป็นไปได้สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ให้เราพูดถึงแค่ความเป็นไปได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอย่างเดียวก็พอครับ จงพูดแบบนี้กับ partner นะครับ ฉันจะทำให้คุณเป็น Imperial Make Imperial พูดแบบนี้นะครับ Make Imperial ฉันจะทำให้คุณเป็น Imperial Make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  Imperial ยินดีที่ได้พบกันนะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากการเดินสายที่อเมริกาใต้ครับ เขาบอกว่าเป็นทางผ่านให้ผมแวะมางานสัมมนาก่อนจะไปต่อ ผมก็เลยแวะงานสัมมนาที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา แล้วก็บินไปเซาเปาโล แต่ว่า เออตอนจะไปอเมริกาใต้ ผมออกไปสนามบินตั้งแต่สี่ชั่วโมงก่อนบิน เดิมทีบอกว่าเครื่องจะออกตอนสี่ทุ่ม แต่สุดท้ายก็ล่าช้าไปสองชั่วโมง เลยต้องรออยู่ที่นั่น แล้วก็บอกอีกครั้งว่าให้รออีกสองชั่วโมง สุดท้ายเครื่องจะออกก็ตอนสิบโมงเช้าของวันถัดไป ต้องโต้รุ่งอยู่ที่สนามบินทั้งคืนนะครับ ดูที่จอภาพสิครับ ผมหลับแบบนั้นที่สนามบินครับ โอ้ นักธุรกิจที่ไปด้วยกัน บอกว่า ผมเหมือนกับเศรษฐีไร้บ้าน <laughs> เออ เอาเป็นว่าพอไปถึงเซาเปาโล ผมก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากสมาชิกจำนวนมาก แล้วก็ที่โบโกตาประเทศโคลอมเบีย ก็มีหอประชุมขนาดใหญ่เท่ากับที่นี่เลย หอใหญ่แต่คนมาเต็มฮอลล์เลยแหละครับ ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือวันรุ่งขึ้นมีงาน Revival Meeting แต่ว่าดูเหมือนพนักงานสาขาจะไม่กล้าพอเท่าไหร่ ตอนแรกเขาเช่าสถานที่สำหรับ สองร้อย คน แต่พอเปิดรับคนสมัครล้นหลามเลย จึงต้องย้ายไปสถานที่ที่จุได้ ห้าร้อย แต่วันจริงคนมาประมาณ แปดร้อย คน และต้องขอห้องเพิ่มอีกสองห้อง แต่ธนาคารบอกว่าไม่สามารถรับคนเพิ่มได้อีกแล้ว สุดท้ายจึงต้องล็อกประตูหน้า แต่มีประมาณ ห้าสิบ คนที่ยังคงนั่งอยู่ตรงบันไดข้างนอก และนั่งฟังต่อจนจบ ผมรู้สึกตื้นตันประทับใจมาก และออกไปถ่ายรูปกับทุกคนรายคนเลยล่ะครับ พวกเขาอยู่ด้วยกันจนจบงานถึงวินาทีสุดท้ายเลยครับ ตอนแรกผมคิดว่าถ้าในอนาคตมี Imperial เกิดขึ้นที่ อเมริกา ก็จะจัดงาน convention ที่ลาสเวกัส ผมเคยคิดแบบนี้ครับ แต่เปลี่ยนใจแล้ว ผมจะไม่จัดที่ลาสเวกัส แต่จะจัดที่โบโกตาประเทศโคลอมเบีย ผมประกาศตรงนั้นเลยครับ ประกาศไปแล้วด้วย เพราะว่ามีคนมาร่วมงาน Revival เยอะ นะ และอีกอย่าง ไม่ว่าผมจะจัดงานที่เมืองไหนในอเมริกา คนจากที่อื่นก็ต้องนั่งเครื่องมา และพอดูแล้วค่าตั๋วเครื่องบินจากอเมริกาไปโคลอมเบียก็ไม่ได้แพงมากนัก เมื่อเทียบกับตั๋วเครื่องบินในอเมริกาด้วยกันเองแล้ว เดินทางมาจากบราซิลก็สะดวก เดินทางมาจากเม็กซิโกก็สะดวก ผมตัดสินใจว่าจะจัดงาน Grand Convention ที่โบโกตา และผมได้ประกาศไปแล้ว Atomy ในตอนนี้ เอ่อ เป็นหนึ่งในบริษัทที่กำลังเติบโตในระดับโลกด้วยความเร็วอันมหาศาล และปัจจัยขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการเติบโตของ Atomy คือ Absolute Quality Absolute Price เราจะขายสินค้าที่มีคุณภาพที่ไม่มีใครเทียบได้และราคาที่ไม่มีใครสามารถแข่งขันได้ด้วยเช่นกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณภาพเท่ากัน เราจะขายให้ถูกกว่าบริษัทกระจายสินค้าอื่นๆ และล่าสุด Absolute ก็มียอดขายทะลุ สามหมื่น ล้านบาท ในฐานะสินค้าประเภทเดียวแล้วนะครับ Atomy ในช่วงแรกนั้น เอ่อ เขาเรียกกันว่าเครื่องสำอางไม่มีชื่อ เรื่องนี้น่าจะได้ยินจากนักธุรกิจรุ่นแรกๆกันบ่อยแล้วนะ เครื่องสำอางอะไรไม่มีชื่อ และจะให้ฉันเอามาทาหน้าเนี่ยนะ คุณคงได้ยินเรื่องราวแบบนี้บ่อยแล้ว แต่ตอนนี้ในหมวด Mass Skincare ในเกาหลี Absolute เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดแล้ว ขายได้มากแค่ไหนเนี่ยแหละครับ หนึ่งเซตราคา หกพันห้าร้อย บาท คิดเป็นราคาต่อชิ้นประมาณพันนิดๆ ซึ่งหมายความว่าต้องขายได้มากกว่า สามสิบ ล้านชิ้น ถึงจะมียอดขายทะลุ สามหมื่น ล้านบาทได้ ลองคิดดูนะครับ ลองคิดดูนะ เครื่องสำอางขายได้มากกว่า สามสิบ ล้านชิ้น ดังนั้นในหมวดหมู่ Mass Skincare นะครับ ตอนนี้เครื่องสำอางที่ขายดีที่สุดเป็นเครื่องสำอางแบบไหนกัน แน่นอนว่าในเกาหลีมีบริษัทเครื่องสำอางที่ยอดเยี่ยมมากมาย แต่ในบรรดาทั้งหมดนั้น เครื่องสำอางที่ขายดีที่สุดในหมวดนี้ก็คือ Atomy Absolute Skincare ครับ ดังนั้นตอนนี้มันไม่ใช่แค่เครื่องสำอางที่ไม่มีชื่ออีกต่อไปแล้ว แม้ว่าราคาของเครื่องสำอางตัวนี้จะอยู่ที่พันนิดๆ แต่ผมมั่นใจว่าคุณภาพของเราไม่ได้ด้อยไปกว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทอื่นที่ขายในราคา หกพันห้าร้อย เลยครับ นี่ผมไม่ได้พูดไปเองนะครับ แต่มันมีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ เครื่องสำอาง Absolute ของ Atomy ได้รับรางวัลพระเจ้าเซจงครับ ซึ่งเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากเพราะในแต่ละปีมีสิทธิบัตรการประดิษฐ์ใหม่ๆ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น รายการถูกจดทะเบียน มีเพียงสิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งเท่านั้นที่ได้รับรางวัลนี้ทุกคนครับ เกาหลีใต้เป็นประเทศมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุดในโลก แล้วเราวัดจากอะไรล่ะ มันวัดจากจำนวนสิทธิบัตรที่จดทะเบียนในแต่ละปีว่าประเทศไหนมีจำนวนสิทธิบัตรมากที่สุด และตอนนี้เกาหลีใต้มีการจดสิทธิบัตรมากกว่าอเมริกาญี่ปุ่นหรือเยอรมันครับ ลองดูสิครับพวกเราเป็นประเทศระดับแนวหน้าของโลกที่กำลังล้ำหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งบางประเทศอาจมีเพียงแค่ผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียวก็ทำให้ประเทศนั้นอยู่รอดได้ ซึ่งไอเทมเจ๋งๆเหล่านั้นเรามีเยอะมากมายเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นสมาร์ทโฟนครับ ตอนนี้เราครองตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกแล้วนะครับ แต่เราไม่ได้มีแค่สมาร์ทโฟนเท่านั้นนะครับ ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างแม่บ้านอเมริกา หรือเหล่าแม่บ้านในประเทศที่มีฐานะมีเงินหน่อย ความฝันของเขาคือการมีเครื่องใช้ไฟฟ้าของ แอล จี หรือ Samsung ในบ้าน อย่างเครื่องซักผ้าตู้เย็น การมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเราในห้องครัวเหมือนเป็นการบอกฐานะของพวกเขาไปแล้ว เมื่อก่อนในเกาหลีถ้ามีตู้เย็นอเมริกาของ จี อี ที่เปิดประตูได้สองด้าน ถ้ามีที่บ้านจะแบบโอ้บ้านนี้รวยสุดยอด เหมือนกับที่พวกเราเคยตามหาตู้เย็นของอเมริกาในอดีต ตอนนี้แม่บ้านชาวอเมริกันกำลังมองหาตู้เย็นเกาหลีเช่นกัน ดังนั้นตอนนี้ แอล จี และ Samsung ได้ครองตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าไปแล้ว แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม และจดสิทธิบัตรนับไม่ถ้วนเพื่อสร้างนวัตกรรม แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ แบตเตอรี่คุณภาพสูงเกาหลีใต้เป็นสุดยอดในด้านแบตเตอรี่ ตลาดไบโอก็เช่นเดียวกัน เกาหลีใต้ตอนนี้เป็นประเทศที่เทคโนโลยีก้าวหน้าที่สุดในโลก ดังนั้นตอนนี้เกาหลีใต้เป็นประเทศมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีที่สุดในโลกไปแล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้น สิ่งที่เป็นอันดับหนึ่งในบรรดาสิทธิบัตรเหล่านี้ไม่ใช่อุตสาหกรรมการบิน ไม่ใช่เซมิคอนดักเตอร์ ไม่ใช่สมาร์ทโฟนหรืออุตสาหกรรมต่อเรือ แต่ในสิทธิบัตรทั้งหมดที่แข่งขันกันจำนวนมาก รางวัลเซจงแดวังกลับตกเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง บางคนอาจคิดว่าพวกเขามอบรางวัลนี้เพราะประธานบริษัทหล่อเฟี้ยวหรือเปล่า แน่นอนว่าผมอาจจะหล่อจริง แต่รางวัลนี้ไม่ได้ให้เพราะเหตุผลนั้น มันมีเหตุผลจริงๆของมันอยู่ครับ สิทธิบัตรที่อยู่ในเครื่องสำอาง Absolute เป็นเทคโนโลยีที่มาจากวงการแพทย์ ที่ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในศาสตร์เครื่องสำอาง ปกติแล้วแบบนี้จะเรียกว่าการบูรณาการข้ามศาสตร์นำเทคโนโลยีจากศาสตร์อื่นเข้ามาใช้ มันคือเทคโนโลยีแบบนี้ครับ ยาต้านมะเร็งเวลาฉีดเข้าไป มันไม่ได้ฆ่าแค่เซลล์มะเร็ง แต่สร้างความเสียหายให้กับเซลล์ปกติด้วย ดังนั้นนักวิจัยจึงพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถส่งยาไปทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็งเท่านั้น เรียกว่า ดี ดี เอส หรือ Drug Delivery System ถูกพัฒนาขึ้นมา ซึ่งเรานำมาใช้ในวงการเครื่องสำอางนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นส่วนประกอบช่วยลดเลือนริ้วรอย จะต้องถูกส่งตรงไปยังบริเวณที่มีริ้วรอยโดยตรง หรือส่วนประกอบ Brightening ก็ต้องกำหนดเป้าหมายไปที่เซลล์ที่กำลังผลิตเม็ดสีเมลานินอยู่ ต้องทำการ Targeting เฉพาะเซลล์ครับ ดังนั้นประสิทธิภาพของเครื่องสำอางนี้จึงยอดเยี่ยมมาก ด้วยเหตุนี้ไม่ใช่ว่ามันราคาถูกเพราะคุณภาพต่ำแม้จะมีคุณภาพสูงขนาดนี้ แม้จะเป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย เรามั่นใจว่าเราได้ไล่ตามเทคโนโลยี ของเหล่าเครื่องสำอางชื่อดังฝั่งยุโรปทันตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนแล้ว เรายืดอกในเรื่องนี้ครับ ดังนั้นแม้ว่าจะเป็นเครื่องสำอางระดับพรีเมียม แต่เมื่อเราสามารถขายได้เป็นสิบ สิบล้านชิ้น ต้นทุนต่อหน่วยก็จะลดลง และเมื่อผู้บริโภคได้ลองใช้จริงยังไงก็ต้องประทับใจ เพราะมันทั้งดีราคาคุ้มค่าไม่ต้องคิดถึงค่าคอมเลย ยังไงก็ต้องซื้อซ้ำ สิ่งนี้เรียกว่าหลักการของผลประโยชน์ผู้บริโภค ทำไมผู้บริโภคถึงซื้อสินค้า ทำไมถึงซื้อ เพราะการมีสินค้านั้นให้ประโยชน์กับพวกเขามากกว่าการถือเงินสดนั่นเองครับ พวกเขาจึงเลือกซื้อสินค้า และทำไมผู้ขายถึงขายสินค้าสำหรับผู้ขายการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการเป็นเงินสด ให้ผลประโยชน์มากกว่าการมีสินค้าอยู่ในมือ ดังนั้นการแลกเปลี่ยนจึงเกิดขึ้นตามหลักการของผลประโยชน์ร่วมกันนั่นเอง ทุกคนที่กำลังทำธุรกิจครับ วันนี้จะมีช่วงเวลาสำหรับเขียน Life Scenario ของตัวเอง และในนั้นจะมีสูตรของกฎแห่งความสำเร็จ ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จ จะได้เจอสิ่งที่เรียกว่ากฎแห่งความสำเร็จครับ ผมจะอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังผ่านวิดีโอการบรรยาย เหตุผลที่หลายคนยังไม่ประสบความสำเร็จ เป็นเพราะพวกคุณยังไม่รู้กฎของความสำเร็จเท่านั้นเอง คาร์เนกี้เคยกล่าวไว้ว่าเขาเกิดในครอบครัวยากจน แต่กลายเป็นเศรษฐีอุตสาหกรรมเหล็กกล้าระดับโลกได้ พอเขาอายุมากขึ้นเขาลองถามตัวเองว่า ถ้าเราเกิดมาในครอบครัวยากจนอีกครั้ง จะยังประสบความสำเร็จไหม หรือจริงๆแค่บังเอิญ หลังจากทบทวนดูแล้ว เขาคิดว่าต่อให้เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนอีกครั้ง ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้เกิดมาจนหนึ่งร้อยครั้ง เขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้ร้อยครั้ง เพราะอะไรครับ เพราะเขารู้กฎแห่งความสำเร็จครับ แล้วพอมาคิดว่าทำไมคนอื่นถึงไม่สำเร็จ ก็รู้ว่าเพราะคนอื่นไม่รู้กฎแห่งความสำเร็จนั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณรู้กฎแห่งความสำเร็จ ใครๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ผมเองเคยเป็นพนักงานเงินเดือนมา สิบเจ็ด ปี ก่อนจะเปิดห้างสรรพสินค้าออนไลน์ แต่ปัญหาคือผมเปิดเร็วไป ผมเปิดในปี เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่โครงข่ายไฟเบอร์ออปติกยังไม่ถูกติดตั้งขึ้นมา มีสินค้ากว่าแสนรายการ ตอนนั้นมีสินค้ามากกว่าห้างใหญ่ๆ อย่าง แอล จี Consumer ที่มีอยู่ในเกาหลีซะอีกนะครับ ผมได้สร้าง shopping mall ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเกาหลีที่มีสินค้าเยอะกว่าที่อื่น แต่ปัญหาก็คืออินเทอร์เน็ตช้ามากกว่าจะโหลดหน้าเว็บข้อมูลขึ้นทีละบรรทัด ห้า นาทีก็ถือว่าเร็วแล้วครับ และตอนนั้นก็ยังไม่มีสมาร์ทโฟนด้วย ขายด้วยสิ่งที่เรียกว่า พี ดี เอ ผมอธิบายให้ฟังว่า พี ดี เอ สามารถซื้อสินค้าได้ ใช้ซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูงเพียงแค่กดเลือกที่นั่งล่วงหน้าไม่ต้องไปต่อคิว หรือรอซื้อตั๋วต่อคิวเป็นชั่วโมง สอง ชั่วโมง แค่ซื้อตั๋ว ห้า นาที สิบ นาทีก่อนออกเดินทางแล้วขึ้นรถได้เลย ผมอธิบายแบบนี้ไป ประเด็นคือข้อมูลไม่ขึ้นใน พี ดี เอ สักทีนะ คิดว่ายุคสมัยจะมาเร็วแต่มันดันมาช้าซะเหลือเกิน ผมนี่ล้ำหน้ายุคไปแล้ว ผมเปิดห้างออนไลน์ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำหน้าเกินยุค สุดท้ายก็ล้มเหลว หลังจากนั้นผมก็ก่อตั้งบริษัท Atomy แต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้ผมล้มเหลวมาก่อน บริหาร สาม ปีแล้วเจ๊ง ผมใช้เวลาถึง สาม ปีติดอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ ถูกเจ้าหนี้ตามทวงทุกวัน แถมสุขภาพก็ย่ำแย่ แต่ในตอนนั้นผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสำเร็จ ที่สามารถบรรยายเกี่ยวกับความสำเร็จได้ต่อเนื่องถึง ห้าสิบ ชั่วโมง ถ้าจะบรรยาย ให้ครบ ห้าสิบ ชั่วโมง ต้องบรรยายเช้า สี่ ชั่วโมง บ่าย สี่ ชั่วโมง เย็น สอง ต่อเนื่องกัน ห้า วัน ถึงจะครบ ห้าสิบ ชั่วโมง ผมเคยพูดได้หมดโดยไม่ต้องใช้สคริปต์ใดๆ ผมว่าในเกาหลีไม่มีใครเชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งความสำเร็จเท่าผมแล้ว ผมคิดแบบนั้น แต่กลายเป็นว่าผมพยายามทำอะไรที่มันล้ำยุคเกินไป สุดท้ายก็ต้องมาติดอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ แล้วรู้ไหมว่าผมคิดอะไรในตอนนั้น ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสำเร็จ ถ้าผมสามารถออกไปจากห้องเช่าเล็กๆนี้ได้แสดงว่าศาสตร์ด้านความสำเร็จนั้นเป็นของจริง แต่ถ้าผู้เชี่ยวชาญด้านความสำเร็จอย่างผมไม่สามารถหลุดออกไป แสดงว่าศาสตร์แห่งความสำเร็จมันใช้ไม่ได้ นายทดลองดูสิ ผมคิดแบบนี้ครับ แต่ผมหลุดพ้นมาได้หรือไม่ได้ครับ ออกมาได้ครับ วิธีที่หลุดออกจากจุดนั้นคืออะไร ทุกคนครับ สิ่งแรกก็คือการตั้งเป้าหมาย แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมาย เพราะเป้าหมายนั้นเป็นไปได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องเป็นเป้าหมายที่เราต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม แม้มันจะดูเป็นไปได้ยาก แต่เรากล้าที่จะท้าทายตัวเอง ดังนั้นทุกคนจงตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ จนทำให้คุณคลั่งไคล้ไปกับมัน ใน Atomy เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คือการเป็น Imperial Master ที่มีรายได้ สามล้านบาทต่อเดือน บางคนอาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ฉันจะหาแค่ สามแสนก็ยังยากเลย ขอแค่ หนึ่งแสนบาทต่อเดือนก็ไม่ขออะไรอีกแล้ว หาอะไรถึงล้านกันล่ะ แต่ทุกคนครับ หาแค่ หนึ่งแสนบาทต่อเดือน ถ้าหาได้แค่แสนบาทต่อเดือน คุณจะอยู่อย่างยากจนไปตลอด ในปรัชญาตะวันออกมีคำกล่าวว่าสิ่งที่อยู่เหนือดวงชะตาคือ โง่เฮง มีคำพูดนี้ครับ เขาบอกว่าชีวิตของคนถูกกำหนดไว้ตามดวงชะตา แต่มีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ โง่เฮงหมายความว่าคนที่เกิดวันเวลาเดียวกัน ทำไมบางคนถึงสำเร็จ แต่บางคนกลับล้มเหลว พอดูแล้วโง่เฮงไม่ดี ไม่สำเร็จ ส่วนคนโง่เฮงดีก็ดีไป ดังนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญมากกว่าดวงชะตาก็คือโง่เฮงนั่นเอง ดังนั้นทุกคนต้องรับผิดชอบดูแลหน้าตาตัวเองด้วยนะครับ ถ้าอายุเกิน ห้าสิบสอง ปีขึ้นไปแล้ว จะไม่ขึ้นกับหน้าตาที่ได้มาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ หน้าตาจะสะท้อนออกมาจากความมั่งคั่งและบุคลิกภาพของแต่ละคนครับ สิ่งที่สำคัญกว่าโง่เฮงคือบุคลิกท่าทาง เขาว่ากันแบบนี้ครับ คนที่มีบุคลิกดีมีท่าทางมั่นคง มีทัศนคติที่ชัดเจน คนบุคลิกความคิดดียังดีกว่าคนที่มีแค่ใบหน้าที่หล่อสวยครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าสภาพร่างกาย บุคลิกภายนอกก็คือจิตใจครับ สภาพจิตใจนั้นสำคัญกว่า ดังนั้นจึงมีคำกล่าวว่าแม้กายดีแต่หากใจไม่ดีก็ไร้ประโยชน์ จากที่ผมสังเกตถ้าคนเราควบคุมจิตใจของตัวเองได้ดี ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ ปัญหาคือจิตใจของเรามักโลเล หากใจไม่มั่นคงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย และจะไปทิศทางของความสำเร็จได้ยังไง จิตใจที่โลเลจะพาเราไปในทิศทางที่ดีได้ยังไง เราจะรักษาสภาพจิตใจได้ยังไง และนั่นทำให้ผมสร้างวลีหนึ่งขึ้นมาครับ คำพูดอยู่เหนือทุกสิ่ง ทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นโงเ่เฮงบุคลิกภาพหรือจิตใจก็ยังไม่สำคัญเท่ากับคำพูดของเรา ชีวิตเราเปลี่ยนไปตามคำพูดของเราครับ ทุกคนครับ ในไบเบิลกล่าวไว้ว่า ลิ้นก็เหมือนกับหางเสือของเรือ เรือลำใหญ่นั้นเปลี่ยนทิศทางได้ ด้วยหางเสือที่อยู่ด้านหลัง ใช่ครับ ถ้าลิ้นของคุณนะครับ พูดไปสู่ทางที่สำเร็จ พูดแต่เรื่องบวกและพูดถึงความหวังแล้วแล้วก็ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไป แต่ถ้าคำพูดของคุณมีแต่ฉันทำไม่ได้เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ถ้าพูดแบบนี้ทุกวันชีวิตคุณก็จะเป็นแบบที่พูด ดังนั้นลิ้นหรือคำพูดของทุกคนจะต้องเป็นไปในทางที่ดีที่บวกครับ เข้าใจนะครับ สิ่งที่เรียกว่าคำพูดนี้มีพลังมหาศาลเลยนะครับ ผมไปงานเลี้ยงรุ่นมา ตอนเรียนผมเรียนไม่เก่งเลย แต่มีเพื่อนที่เรียนเก่งมากๆ มีคนที่เข้ามอโซได้ด้วย ไปงานเลี้ยงรุ่นไม่ได้เจอกันนานเพื่อนที่นั่งข้างๆก็ถามว่าฮันกิวตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ เพื่อนคนนั้นเขาคอยเป็นห่วงผมนะ เป็นเพื่อนที่ดีครับ ถามว่าอยู่กินยังไง อีกคนก็ตอบว่าเฮ้ยนายไม่รู้เหรอ แกเคยได้ยินชื่ออะโทมี่ไหม มันเป็นประธานเขาก็ร้องฮะบริษัทใหญ่เลยนี่ เขาก็เลยถามผมว่าไปทำอีท่าไหนได้เป็นประธานอะโทมี่ คิดว่าผมตอบไงครับ ก็แค่ใช้ปากเท่านั้นแหละทำไมล่ะ <laughs> อันนี้ความจริงเลยนะครับนะเราไปถาม Imperial ปาร์คจองซูหรืออิมซึงแท็กก็ได้นะครับ ไปถาม Imperial คิมยอนซุกดูครับ ถามกับ Imperial ช่วงแรกดูสิครับ ผมพูดว่าเราจะกระจายสินค้า Absolute Quality Absolute Price และจะกลายเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้า แล้วจะครองตลาดกระจายสินค้าทั่วโลก แล้วบริษัทขายตรง เอ็ม แอล เอ็ม จะไม่ใช่คู่แข่งของบริษัทเรา คู่แข่งของเราคือ Walmart Amazon คือคู่แข่งเรา เราจะรวมทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียว และจะมุ่งสู่ global ผมพูดแบบนี้ไปครับตอนนั้น และถ้าเป็น Imperial จะใช้รถยกเงิน สามสิบ ล้านบาทให้เลย แต่ตอนนั้นผมยังขับรถคาร์นิวัลมือสองราคา แปดหมื่น บาทอยู่เลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ แต่ผมก็พูดตะโกนออกไป คนฉลาดเขาหัวไวคำนวณเร็วนะครับ เขาถามว่าประธานจะมีเงินซื้อตั๋วไปอเมริกาเหรอ คนที่หัวไวเขาคิดไปแล้วนะครับ จริงๆ ตอนนั้นผมไม่มีเงินเลย ถึงไม่มีแต่ผมก็พูดไปว่าเราจะลุยไป global แต่ทุกคนครับ คนเรานั้นมีพลังอยู่สามอย่างครับ อย่างแรกเรามีพลังทางกาย ลองนึกภาพว่าทุกคนกำลังขุดดินด้วยพลั่วนะ ใช้พลังทางกายขุดหลุมได้ครับ แล้วเราใช้หัวใช้ความรู้ครับ ถ้าคุณสร้างรถแบ็คโฮที่ใช้ระบบไฮดรอลิก คุณจะสามารถขุดดินได้เร็วขึ้นเป็นร้อยเท่า แต่เหนือกว่านั้นยังมีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นก็คือพลังทางจิต ทุกคนมีร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะ และพวกคุณต้องรู้จักใช้พลังทางจิตวิญญาณนี้ คนส่วนใหญ่ใช้มากสุดแค่พลังทางสติปัญญา สิ่งที่สอนในโรงเรียนคือความสามารถทางสติปัญญา แต่มันมีพลังทางจิตวิญญาณอยู่ พลังทางจิตวิญญาณคืออะไร ในพระคัมภีร์ไบเบิลกล่าวว่าคำพูดของเจ้าก็คือจิตวิญญาณและเป็นชีวิต คำพูดก็คือจิตวิญญาณ สิ่งที่ทุกคนมองเห็นจากภายนอกคือร่างกายของผม แต่คุณเห็นจิตวิญญาณผมไหม ไม่เห็นใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าจิตวิญญาณของผมกำลังทำงานอย่างไร คุณต้องฟังคำพูดของผมใช่ไหมครับ เพราะคำพูดที่ผมพูดออกมาคือการทำงานของจิต ดังนั้นคำพูดคือจิตวิญญาณ ถ้าเราใช้พลังของจิตวิญญาณนั้น มันจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการใช้เพียงแค่สติปัญญาหลายเท่าเลยครับ คุณอยากใช้แค่ร่างกายทำงานหนักไปตลอดชีวิตไหม เหนื่อยมากใช่ไหมครับ ยังไงครับ หรืออยากใช้แค่สติปัญญา ครับ ไม่กี่คนตรงนี้ก็ทำไปนะครับ เพราะส่วนใหญ่ไม่น่าใช่ ส่วนใหญ่น่าจะเรียนไม่ค่อยเก่งกัน เรียนยังไม่เก่งอีกก็จบกัน แต่ทุกคนครับ พลังจิตวิญญาณ ไม่เกี่ยวเลยว่าเมื่อก่อนเราจะเรียนเก่งหรือไม่เก่ง เพราะมันคือพลังแห่งความศรัทธา เป็นพลังของการเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น อย่างที่ผมเคยพูดว่าถ้าคุณกลายเป็น Imperial จะเอารถยกเงิน สามสิบ ล้านมอบให้เลย ตอนนั้นไม่มีใครเห็นหรอกครับ แต่ผมเห็นมันด้วยจิตวิญญาณแล้วประกาศออกไป ตอนนี้เลยมีคนที่มีรายได้เดือนละ สาม ล้านบาทนั่งอยู่ตรงนี้กัน แล้วพอบอกว่าจะไป global ตอนนี้แล้วก็ไปทั่วโลกแล้วจริงๆ ดังนั้นทุกคนครับ มันสำคัญมากๆเลยว่าทุกคนใช้ภาษายังไง สำคัญกว่าดวงชะตาโงเห้งบุคลิก หรือจิตใจ คำพูดอยู่เหนือทุกสิ่ง ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับคำพูดของคุณเอง ดังนั้นตั้งแต่นี้ไปพวกคุณควรทำอะไรครับ ฉันดีใจมากที่ได้เจอ Atomy Atomy ยังไงก็ประสบความสำเร็จ แล้วฉันยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอน ให้พูดแบบนี้ซ้ำๆ ถ้ายังไม่เชื่อจะต้องทำยังไง ต่อให้คุณไม่เชื่อก็พูดไปเถอะครับ แล้วมันก็จะไปไปตามที่พูดเอง ตอนที่ผมบอกว่าจะไปลุย global จะเอารถยกมอบเงิน สามสิบ ล้าน คิดว่าผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้เหรอ ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อคิดว่าผมบ้องเหรอครับ ทั้งตัวไม่มีอะไรเลยจะไปเชื่อลงได้ไง เชื่อไม่ลงครับจะเอาเงินที่ไหนขนขึ้นรถให้เราแม้ว่าผมจะพูดว่าจะขับรถยกเงิน สามสิบ ล้านให้ แต่ในใจก็ไม่เชื่อครับ แต่พอพูดพูดไปเรื่อยๆ ก็เริ่มคิดว่าอาจจะเป็นจริงก็ได้นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ยไม่รู้แล้ว ก็มอง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความเป็นไปได้ แล้วก็พูดต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นจริงได้จริงๆ การที่ทุกคนเป็น Imperial ก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เราเดินหน้าด้วยความเชื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สักหน่อย แต่คนที่เชื่อในความเป็นไปได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นแล้วพูดออกมา คนนั้นแหละคือคนที่รู้จักใช้พลังทางจิตวิญญาณ ดังนั้นทุกคนมาลองพูดตามกันนะครับ คำพูดอยู่เหนือทุกสิ่ง นี่คือคำขวัญที่เราจะประกาศในปีหน้านะครับ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ